การใช้งานไอทีโดยเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ช่วยให้ผู้ใช้สามารถติดต่อสื่อสารและเข้าถึงข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่อยู่ทั่วโลกได้สะดวกและรวดเร็ว แต่ในทางกลับกัน ถ้าใช้งานไม่ระมัดระวัง ขาดความรอบคอบ อาจก่อให้เกิดปัญหาจากการคุกคาม การหลอกลวงผ่านเครือข่ายได้ นอกจากนี้ การเข้าถึงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ก็สร้างปัญหาด้านสังคมให้กับเยาวชนจำนวนมาก ดังนั้น การเรียนรู้การใช้ไอทีอย่างเหมาะสมและปลอดภัยจึงมีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง วิธีการคุกคาม ภัยคุกคามที่มาจากมนุษย์นั้นมีหลากหลายวิธี โดยมีตั้งแต่การใช้ความรู้ขั้นสูงด้านไอที ไปจนถึงวิธีที่ไม่จำเป็นต้องใช้ความรู้และความสามารถทางเทคนิค เช่น 1. การคุกคามโดยใช้หลักจิตวิทยา เป็นการคุกคามที่ใช้ในการหลอกลวงเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ต้องการ โดยไม่ต้องใช้ความรู้ความชำนาญด้านไอที เช่น การใช้กลวิธีหลอกลวงเพื่อให้ได้รหัสผ่าน หรือส่งข้อมูลที่สำคัญให้ โดยหลอกว่าจะได้รับรางวัล แต่ต้องทำตามเงื่อนไขที่กำหนด หรือ SMS ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นอาจป้องกันได้ยากเพราะเกิดจากความเชื่อใจ แต่ป้องกันได้โดยให้นักเรียนระมัดระวังในการให้ข้อมูลส่วนตัวกับบุคคลใกล้ชิด หรือบุคคลอื่น การคุกคามด้วยเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ข้อมูลและเนื้อหาที่อยู่ในแหล่งต่างๆ บนอินเทอร์เน็ตมีเป็นจำนวนมาก เพราะสามารถสร้างและเผยแพร่ใช้งานได้ง่าย ทำให้ข้อมูลอาจไม่ได้รับการตรวจสอบความถูกต้องและความเหมาะสม ดังนั้น ข้อมูลบางส่วนอาจก่อให้เกิดปัญหากับนักเรียนได้ ตัวอย่างแหล่งข้อมูลและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เช่น แหล่งข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรง การยุยงให้เกิดความวุ่นวายทางสังคม การพนัน สื่อลามกอนาจาร เนื้อหาหมิ่นประมาท การกระทำที่ผิดต่อกฎหมายและจริยธรรม ข้อมูลเนื้อหาเหล่านี้สามารถเข้าถึงได้ง่ายและยากต่อการป้องกัน เพราะข้อมูลที่ไม่เหมาะสมส่วนใหญ่มักจะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นเห็นได้จากการใช้งานแอปพลิเคชัน เว็บไซต์ และสื่อบางประเภท นอกจากนี้อาจมีข้อมูลที่ไม่เหมาะสมปรากฏขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ ถึงแม้ว่าแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์นั้นเป็นของหน่วยงานที่น่าเชื่อถือก็ตาม เช่น เว็บไซต์หน่วยงานราชการ บริษัทชั้นนำ ดังนั้นนักเรียนควรใช้วิจารณญาณในการเลือกรับหรือปฏิเสธข้อมูลเหล่านั้น 3. การคุกคามโดยใช้โปรแกรม เป็นการคุกคามโดยใช้โปรแกรมเป็นเครื่องมือสำหรับก่อปัญหาด้านไอที โปรแกรมดังกล่าวเรียกว่า มัลแวร์ ซึ่งมีหลายประเภท เช่น ไวรัสคอมพิวเตอร์ เป็นโปรแกรมที่เขียนด้วยเจตนาร้าย อาจทำให้ผู้ใช้งานเกิดความรำคาญ หรือก่อให้เกิดความเสียหายต่อข้อมูลหรือระบบ โดยไวรัสคอมพิวเตอร์จะติดมากับไฟล์ และสามารถแพร่กระจายเมื่อมีการเปิดใช้งานไฟล์ เวิร์ม เป็นโปรแกรมอันตรายที่สามารถแพร่กระจายไปสู่เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นในเครือข่ายได้ด้วยตัวเอง โดยใช้วิธีหาจุดอ่อนของระบบรักษาความปลอดภัย แล้วแพร่กระจายไปบนเครือข่ายได้อย่างรวดเร็ว และก่อให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรง เช่น Code Red ที่มีการแพร่ในเครื่องแม่ข่ายเว็บของไมโครซอฟท์ในปี พุทธศักราช 2544 ส่งผลให้แม่ข่ายทั่วโลกกว่า 2 ล้านเครื่องต้องหยุดให้บริการ ประตูกล เป็นโปรแกรมที่มีการเปิดช่องโหว่เพื่อให้ผู้ไม่ประสงค์ดีสามารถเข้าไปคุกคามระบบสารสนเทศ หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ผ่านระบบเครือข่าย โดยที่ไม่มีใครรับรู้ บริษัทรับจ้างพัฒนาระบบสารสนเทศบางแห่งอาจจะติดตั้งประตูกลไว้เพื่อดึงข้อมูลหรือความลับของบริษัทที่ผู้ว่าจ้างไม่ทราบ ม้าโทรจัน เป็นโปรแกรมที่มีลักษณะคล้ายโปรแกรมทั่วไป เพื่อหลอกลวงผู้ใช้ให้ติดตั้งและเรียกใช้งาน แต่เมื่อเรียกใช้งานแล้ว ก็จะเริ่มทำงานเพื่อสร้างปัญหาต่างๆ ตามที่ผู้เขียนกำหนด เช่น ทำลายข้อมูล หรือล้วงข้อมูลที่เป็นความลับ ระเบิดเวลา เป็นโปรแกรมอันตรายที่จะเริ่มทำงานโดยมีตัวกระตุ้นบางอย่าง หรือกำหนดเงื่อนไขการทำบางอย่างขึ้นมา เช่น แอบส่งข้อมูลออกไปเครื่องอื่น หรือลบไฟล์ข้อมูลทิ้ง โปรแกรมดักจับข้อมูลหรือสปายแวร์ เป็นโปรแกรมที่แอบขโมยข้อมูลของผู้ใช้ระหว่างใช้งานคอมพิวเตอร์ เพื่อนำไปใช้แสวงหาผลประโยชน์ต่างๆ เช่น เก็บข้อมูลรหัสผ่านเพื่อนำไปใช้ในการโอนเงินออกจากบัญชีผู้ใช้ โปรแกรมโฆษณาหรือแอดแวร์ เป็นโปรแกรมที่แสดงโฆษณา หรือดาวน์โหลดโฆษณาอัตโนมัติ หลังจากที่เครื่องคอมพิวเตอร์นั้นติดตั้งโปรแกรมที่มีแอดแวร์แฝงอยู่ นอกจากนี้แอดแวร์บางตัวอาจมีสปายแวร์ที่คอยดักจับข้อมูลของผู้ใช้งาน เอาไว้เพื่อโฆษณาที่ตรงกับพฤติกรรมการใช้งาน ทั้งนี้อาจจะสร้างความรำคาญให้แก่ผู้ใช้ เนื่องจากโฆษณาจะส่งมาอย่างต่อเนื่องในขณะที่ผู้ใช้ไม่ต้องการ โปรแกรมเรียกค่าไถ่ เป็นโปรแกรมขัดขวางการเข้าถึงไฟล์ข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือด้วยการเข้ารหัส จนกว่าผู้ใช้จะจ่ายเงินให้ผู้ที่เรียกค่าไถ่จึงจะได้รับรหัสผ่านเพื่อที่จะสามารถใช้งานไฟล์นั้นได้ เช่น วานนาครายในปีพุทธศักราช 2560 ที่แพร่กระจายได้ด้วยวิธีเดียวกันกับเวิร์ม นอกจากนั้นยังมีการคุกคามด้วยโปรแกรมแบบอื่นๆ ซึ่งนักเรียนสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้จากข่าวด้านไอทีหรือจากอินเทอร์เน็ต วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับภัยคุกคามจากเทคโนโลยีสารสนเทศ ทั้งภัยคุกคามทางจิตวิทยา ภัยคุกคามจากเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ภัยคุกคามจากโปรแกรมอันตราย อย่าลืมนะครับ โลกออนไลน์เป็นเหมือนดาบสองคม ถ้าเราใช้อย่างมีสติและปลอดภัยก็จะได้รับประโยชน์มากมาย แต่ถ้าเราประมาทก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของภัยคุกคามได้ ลองกลับไปสำรวจตัวเองดูนะครับ ว่าเรามีจุดไหนที่ยังเสี่ยงต่อภัยคุกคามบ้าง สุดท้ายนี้ความปลอดภัยบนโลกออนไลน์เริ่มต้นที่ตัวเราเอง ถ้าทุกคนมีความรู้และใช้อย่างถูกต้อง เราจะสามารถอยู่ในโลกดิจิทัลได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย ขอบคุณครับ